สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน วันที่ 8 มีนาคมของทุกปี เป็นวันสตรีสากล เพื่อเฉลิมฉลองและรำลึกถึงการต่อสู้ของผู้หญิง ต่อการเลือกปฏิบัติ เพื่อให้ได้สิทธิ โอกาส ความเท่าเทียม และความยุติธรรมค่ะ ประเทศไทยเป็น1ใน 60 ประเทศทั่วโลก และ1ใน 10 ประเทศเอเชีย ที่เคยมีผู้นำสูงสุดของประเทศเป็นผู้หญิงค่ะ และประเทศไทยยังมีสัดส่วนประธานเจ้าหน้าที่บริหาร หรือ CEO เป็นผู้หญิงสูงเป็นอันดับ 3 ของโลก ซึ่งสะท้อนว่าสังคมไทยให้พื้นที่กับผู้หญิงอย่างเท่าเทียม ทุกวันนี้ดิฉันเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนสามารถก้าวขึ้นไปเป็นผู้นำได้ในทุกเวทีทุกระดับ สามารถเป็นทุกอาชีพ สามารถทำตามความฝันที่ตัวเองต้องการ และสามารถรับทุกโอกาสได้อย่างเท่าเทียม โดยที่ความเป็นผู้หญิงไม่ได้เป็นอุปสรรคขัดขวางอีกต่อไปค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกันต่อสู้กับการเลือกปฏิบัตินำมาสู่การเปลี่ยนแปลงค่านิยมของสังคม และสร้างโอกาสให้ผู้หญิงไทยจนมาถึงทุกวันนี้ แต่สังคมไทยยังต้องต่อสู้กับอคติทางเพศในอีกหลายเรื่องหลายประเด็น ทั้งความรุนแรงที่มาจากความเกลียดชังต่อผู้หญิง ความคาดหวังที่มีต่อผู้หญิงในกรอบวิธีคิดชายเป็นใหญ่ การถูกจับจ้องเรื่องส่วนตัวและเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกมากกว่าความสามารถ ปัญหาความรุนแรงในครอบครัวและอีกหลายประเด็นที่เราทุกคนต้องร่วมกันต่อสู้เพื่อทำให้ประเทศไทยเป็นพื้นที่ของผู้หญิงทุกคน เป็นพื้นที่ของคนทุกเพศ รัฐบาลจะผลักดันนโยบายความเสมอภาคทางเพศอย่างเต็มความสามารถ ทั้งในระดับครอบครัว สถาบันการศึกษา และสถานประกอบการ ทั้งการแก้กฎหมายที่เลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งเพศ การขจัดความรุนแรงในครอบครัว รวมถึงการพัฒนานโยบายที่เอื้อต่อการทำงานของผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นการขยายวันลาหลังคลอด การทำให้ผู้ปกครองเข้าถึงสถานรับเลี้ยงเด็กที่มีคุณภาพ อีกทั้งจะดำเนินการสานต่อนโยบายกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ที่เป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียน ดอกเบี้ยต่ำ สร้างโอกาสให้ผู้หญิงเข้าถึงแหล่งเงินทุน เพื่อพัฒนาอาชีพ ส่งเสริมศักยภาพของเครือข่ายสตรี รวมทั้งพิทักษ์สิทธิของผู้หญิง และผู้ด้อยโอกาสในสังคมอีกด้วยค่ะ ดิฉันขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เนื่องในวันสตรีสากลประจำปี 2568 ภายใต้แนวคิด 3 ทศวรรษปฏิญญาปักกิ่ง โอกาสและความท้าทายสู่ความเสมอภาคของสตรีและเด็กหญิง ทุกท่านถือเป็นแบบอย่างแห่งความมุ่งมั่น ทุ่มเททำงาน เพื่อส่งเสริมความเสมอภาคทางเพศให้เกิดขึ้นในสังคมไทย สุดท้ายนี้ดิฉันขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง และสัมฤทธิ์ผลในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการโดยทั่วกันค่ะ